คุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง แมววัดที่เก็บมาเลี้ยงตัวนี้ไม่ใช่แมวธรรมดาเลย แต่มันคือฮีโร่ผู้พิทักษ์ยามค่ำคืน เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อผมไปทำบุญที่วัด แล้วเจอเจ้าเหมียวส้มผอมโซตัวหนึ่ง ตาใสแป๋ว ผมเลยสงสารเก็บมันมาเลี้ยง ตั้งชื่อว่าบุญ มันเป็นแมวที่น่ารักขี้อ้อน แต่แล้วผมก็เริ่มสังเกตเห็นเรื่องแปลกๆ ทุกเช้าจะมีของของที่ไม่น่าจะอยู่ตรงนั้น มาวางอยู่หน้าประตูบ้าน บางทีก็ของมีค่าที่เพื่อนบ้านทำหายไป กลับมาวางที่ระเบียงเหมือนเดิม ผมเริ่มสงสัยอย่างหนัก จึงตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดไว้กลางดึกเพื่อหาคำตอบ ภาพที่บันทึกไว้ทำให้ผมแทบหยุดหายใจ เจ้าบุญไม่ได้นอนหลับสบายอย่างที่คิด แต่มันกระโดดออกไปนอกบ้าน เคลื่อนไหวรวดเร็วจนเหมือนภาพเบลอ มันใช้พลังลึกลับบางอย่างผลักโจรที่กำลังจะงัดบ้านข้างๆ ให้ล้มคว่ำแล้ววิ่งคาบกระเป๋าคืนให้เจ้าของที่ทำตกไว้ บางครั้งมันก็ปรากฏตัวในที่เกิดเหตุการณ์สำคัญ ช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากให้พ้นจากอันตรายอย่างเหลือเชื่อ ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่าแมวบ้านๆตัวนี้จะมีความลับที่ยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ คืนนั้นผมกอดเจ้าบุญแน่นด้วยความรักและความภาคภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของฮีโร่ขนปุยตัวนี้ ใครจะคิดว่าแมววัดตัวน้อยๆจะมีพลังวิเศษช่วยคนได้ขนาดนี้ ลองสังเกตแมว